สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ ผม เมธาไกรวันนะครับ ทีน้ำดื่มภูเขาปอนะครับ วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆครับ ดื่มน้ำยังไงครับให้สุขภาพดีนะครับ การดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอกับร่างกายครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่าร่างกายของคนเรานั้นนะครับ มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักคิดเป็นร้อยละ 60-70 ของน้ำหนักตัวนะครับ หรือคิดเป็นส่วนประกอบ 2 ใน 3 ของร่างกายนะครับ น้ำยังช่วยล้างสารพิษและอวัยวะส่วนต่างๆครับ แถมยังนำสารอาหารและออกซิเจนนะครับ ไปสู่เซลล์ทั่วร่างกายนะครับ และมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับ การดื่มน้ำเปล่านะครับ นั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ในหลายๆด้านนะครับ ช่วย ป้องกันความเสี่ยง จากโรคร้ายนะครับบำรุงผิวพรรณและช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นนะครับ รู้แบบนี้แล้วนะครับ ทุกคนต้องหันมาดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอทุกวันนะครับ ฝากข้อคิด ดีๆไว้ให้ทุกคนนะครับ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับทำใจให้ว่างนะครับ ปล่อยวางให้ได้นะครับ จะได้มีที่ว่างไว้รองรับแต่สิ่งดีๆนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ คุณสามารถกดติดตามเพจความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ จะมีสาระความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ มาเล่าให้คุณฟังนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ จึงจะช่วยให้คุณรู้เรื่องน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเมธาไกรวันนะครับ ทีน้ำดื่มภูเขาปอ ขอขอบคุณมากครับ